BAOFENG UV ห้า อาร์ เชื่อมต่อทุกการสื่อสารครับชัดเจนทุกสัญญาณครับกำลังส่ง ห้า วัตต์ระยะ สามถึงห้า กิโลเมตร ตัดเสียงรบกวนอัจฉริยะครับเหมาะสำหรับล่าสัตว์เดินป่า กู้ภัย และงานอุตสาหกรรม แข็งแกร่งทนทานใช้งานง่ายครับท่านครับ สั่งเลยครับมั่นใจทุกการใช้งาน แนะนำเลยครับท่านครับที่ท่านเห็นด้านหลังผมนี่ก็คือเครื่องส่งสัญญาณ Baofeng นะครับ ยู วี ห้า อาร์ ให้ ที่น่าสนใจนะครับ เป็นเครื่องรับส่งสัญญาณสำหรับมืออาชีพครับท่านครับ เชื่อมต่อได้ทุกสถานการณ์แข็งแกร่งทุกสัญญาณครับ Baofeng UV ห้า อาร์ วิทยุสื่อสารที่ตอบโจทย์ทุกการใช้งานครับมาพร้อมกับกำลังส่ง ห้า วัตต์ รองรับย่านความถี่ วี เอช เอฟ แล้วก็ ยู เอช เอฟ นะครับ หนึ่งสี่สี่ ถึง หนึ่งสี่แปด เมกะเฮิรตซ์ถึง สี่ร้อยยี่สิบ ถึง สี่ร้อยห้าสิบ เมกะเฮิรตซ์ครับ ชัดในระยะถึง สามถึงห้า กิโลเมตรครับ คุณสมบัติเด่นก็คือระบบ สอง ย่านความถี่ Dual Band นะครับ พร้อมจอแสดงผลคู่นะครับ โครงสร้างแข็งแกร่งกันกระแทกกันร่วง วัสดุ เอ บี เอส บวก ที ยู พี นะครับ ระบบตัดเสียงรบกวนอัจฉริยะครับ Intelligent Intelligent Noise Reduction นะครับ เพิ่ม คุณภาพเสียงให้คมชัดนะครับ รองรับช่องสัญญาณ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ช่อง พร้อมโหมด เอฟ เอ็ม นะครับ แบตเตอรี่ หนึ่งหมื่นแปดพัน เอ็ม เอ เอช ใช้งานต่อเนื่องได้ยาวนานกันเลยทีเดียวนะครับ มีไฟฉาย แอล อี ดี ในตัวใช้งานได้ทั้งกลางวันและกลางคืน เสาสัญญาณประสิทธิภาพสูงครับ เพิ่มพลังรับและส่งได้ดีขึ้นนะครับ เหมาะสำหรับนักล่าสัตว์ นักแคมปิ้ง นักเดินป่านะครับ ก็แล้วก็งานกู้ภัยรักษาความปลอดภัยอีกด้วยนะครับ ในการใช้งานนะครับ รวมทั้งงานอุตสาหกรรม งานคลังสินค้านะครับ ใช้งานทั่วไปภายในอาคารและก็สามารถใช้ในกลางแจ้งได้นะครับ มีตัวเลือกให้เลือกสี สอง สีดีไซน์เท่คลาสสิกนะครับ ในชุดแพ็กเกจก็จะประกอบไปด้วยเลยครับ ตัวเครื่อง Baofeng UV ห้า อาร์ นะครับ หนึ่งตัวนะครับ แล้วก็แบตเตอรี่ Li-ion นะครับ หนึ่งพันแปดร้อย เอ็ม เอ เอช นะครับแล้วรวมทั้งแท่นชาร์จ แล้วก็เสาอากาศถอดได้นะครับ คลิปหนีบเข็มขัด รวมทั้งสายคล้องมืออีกนะครับ แล้วก็มีคู่มือการใช้งานนะครับ สุดยอดเครื่องรับส่งสัญญาณมืออาชีพครับ คมชัดทุกการสื่อสาร สั่งซื้อเลยวันนี้นะครับ พร้อมรับประกันคุณภาพ มั่นใจทุกการใช้งานครับท่านครับ ดูรายละเอียดเพิ่มเติม และกดสั่งซื้อสินค้าตามลิงก์ที่ได้แนบมาพร้อมนี้แล้ว